วันนี้นะคะเรามีแกะชุดใหม่นะคะ มาส่งที่บ้านสานฝันฟาร์ม ซึ่งจะบอกว่าทุกคนมูลค่าเกือบล้านบาท หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสานฝันฟาร์มหุ่นมากตีมือที มัน ทำงานได้ดีมาก ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านสานฝันฟาร์มค่ะ วันนี้น้องปาล์มพิเศษมากๆ วันนี้มันจะมีอะไรน้องปาล์ม
มีแกะมาส่ง
อ่าวันนี้นะคะเรามีแกะชุดใหม่นะคะ มาส่งที่บ้านสานฝันฟาร์ม ซึ่งจะบอกว่าทุกคนมูลค่าเกือบล้านบาทตื่นเต้นมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพยายามเก็บเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง น้องแกะที่เอาเข้ามาใหม่เนี่ยจะน่ารักขนาดไหน คลิปนี้นะคะ เราอาจจะแบบไม่ได้พูดเยอะนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ชื่นชมซึมซับบรรยากาศว่าวันนี้น้องที่เข้ามาล็อตใหม่ของเราเนี่ย น่ารักไหมลักษณะเป็นยังไงถูกใจกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปรอดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ มาแล้ว ก่อนที่เราจะไป ดูน้องแพะน้องแกะวันนี้กันนะคะ เรามีภาพบรรยากาศวันที่เราได้ที่เราได้ทำการไปดูตัวน้องๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบายทักทายกล้องเลยจ้า เรามีภาพบรรยากาศนะคะ ในวันที่เราไปดูตัวน้องๆกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศวันนั้นจะเป็นยังไงไปกันเลย มีสองคันเนาะ หรอ ปาล์มคอยจับไป อ๋อมีตัวน้อยแยกมา ก็สำหรับแกะเซตเอ่อเซตที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นอ่าด็อปเปอร์ร้อยแล้วก็มีลูกผสมเป็นพวกเลือดเลือดผสมเลือดสูงเนาะซึ่งอันอันนี้เราให้เป็นความรู้สำหรับเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะแกะนะคะสำหรับแกะเนี่ยสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมในไทยของเราตอนนี้มันจะมีก็คือซานต้าอีเนสซานต้าขึ้นรูปตึ้งดึงแล้วก็เป็นด็อปเปอร์ซึ่งเราคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้สายพันธุ์ด็อปเปอร์เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์เพราะว่าเขามีอัตราการให้เนื้อที่สูงซึ่งเราเนี่ยกำลังแบบมีเป้าหมายในการทำฟาร์มของเราอะคืออยากจะพัฒนาสายพันธุ์เนาะเพื่อที่จะสามารถส่งออกสู่ตลาดให้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับฟาร์มอื่นๆได้ด้วยเดี๋ยวไปชมกันชัดๆกันเลยดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็เป็นทั้งพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ที่เรานำเข้ามาเพิ่มในฟาร์มของเราในวันนี้นะคะ ดูได้เลยทุกคน จะบอกว่าฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าเราจะสามารถทำผลผลิตทำผลงานออกไปให้ทุกคนได้ชมนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น white Dorper แต่ว่าจะมี blackhead มาบ้าง blackhead ก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าแค่หัวเขาเนี่ยมันคนละสีเฉยๆเนาะ อย่างตัวนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็น white เนาะอันนี้ก็จะเป็น blackhead Dorper นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจะให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันต่อไปว่าเราจะสามารถทำผลผลิตทำผลงานออกไปเนี่ยได้ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้หรือเปล่านะคะฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะสามารถแวะ แวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะ ที่บ้านสานฝันฟาร์มนะคะ แล้วก็ฝากติดตามทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็เพจ Facebook จะมีอัปเดตนะคะ ทุกวันทุกอาทิตย์เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย